สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องใกล้ตัวมากๆ แต่ก็อาจจะไม่ค่อยได้นึกถึงกันเท่าไหร่ นั่นคือเรื่องความหนืดของของเหลวค่ะ วันนี้เรามีข้อมูลอ้างอิงจากเอกสารเรื่องความหนืดของของเหลวของโรงเรียนสันป่าตองวิทยาคม มาดูกันค่ะว่า เอ๊ะ ความหนืดมันคืออะไร วัดกันยังไง แล้วมันสำคัญขนาดไหน
ครับผม เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากครับ
ค่ะ เริ่มกันเลยนะคะความหนืดหรือ viscosity เนี่ย เข้าใจง่ายๆก็คือ คุณสมบัติที่มันต้านการไหลของของเหลวใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ของเหลวอะไรที่มันหนืดๆข้นๆนะครับ มันก็จะไหลได้ช้ากว่าพวกที่ใสๆหน่อย
แล้วเวลาเราจะดูว่าอันไหนหนืดมากหนืดน้อยนี่เขามีวิธีวัดแบบง่ายๆไหมคะ
ก็มีวิธีดูคร่าวๆอยู่ครับ อย่างในเอกสารก็จะบอกไว้ 2 วิธีหลักๆนะครับวิธีแรกก็คือ ลองจับเวลาดูว่าของเหลวเนี่ยปริมาณเท่าๆกัน มันไหลผ่านรูแคบๆ หรือหลอดเล็กๆ ใช้เวลานานแค่ไหน
อ๋อ ถ้ายิ่งนานก็ยิ่งหนืด
ใช่ครับผม หรืออีกวิธีก็คือ ลองหาวัตถุเล็กๆ กลมๆ อย่างเม็ดโลหะ ปล่อยให้มันจมลงไปในของเหลว แล้วก็ดูว่ามันจมเร็วแค่ไหน ถ้าจมช้าก็แสดงว่าของเหลวนั้นมันหนืดมากครับ
เข้าใจง่ายดีค่ะ
แล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ คือความหนืดเนี่ยมันไม่ได้บอกแค่ว่าไหลช้าเร็ว แต่มันยังบอกถึงความสามารถในการต้านการเปลี่ยนรูปทรงด้วยนะครับ
อืม ยังไงคะ
คือของเหลวที่มันหนืดน้อยๆ อย่างน้ำเปล่าเนี่ย เราเทใส่แก้วทรงไหน มันก็เปลี่ยนรูปตามภาชนะง่ายๆ ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นของที่หนืดมากๆ อย่างน้ำผึ้งหรือกลีเซอรีน มันก็จะต้านการเปลี่ยนรูปทรงมากกว่า คือมันจะคงรูปเดิมของมันได้ดีกว่านิดนึง ก่อนที่จะค่อยๆ ไหลเปลี่ยนรูปไปตามภาชนะ
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง แล้วเวลาวัดกันจริงจังในห้องแลบหรือในโรงงาน เขามีหน่วยวัดเฉพาะเลยไหมคะ
มีครับ หน่วยมาตรฐานจริงๆ เขาเรียกว่า poise P O I S E ใช้ตัวย่อ P แต่ว่าหน่วยเนี้ยมันค่อนข้างใหญ่ไปหน่อย
ใหญ่ไป
ครับ ในทางปฏิบัติเลยนิยมใช้หน่วยที่เล็กกว่า100เท่า คือหน่วย centipoise หรือ CPS ครับผม
อ๋อ เหมือนเมตรกับเซนติเมตรอย่างนั้นเลยนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ 1 poise ก็คือ 100 centipoise หรือ 100 CPS นั่นเองครับ เราจะคุ้นกับหน่วย CPS มากกว่าเวลาพูดถึงความหนืดทั่วๆไป
โอเคค่ะ งั้นเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น เราลองมาดูตัวอย่างค่าความหนืดของของเหลวที่เจอในชีวิตประจำวันกันดีกว่าไหมคะ อันนี้วัดที่อุณหภูมิห้องนะคะ
ดีเลยครับ
เริ่มจากน้ำเปล่า น้ำบริสุทธิ์นี่ ความหนืดแค่ประมาณ1เซนติพอยต์นิดๆเอง โอ้โห แทบไม่มีความหนืดเลย
ครับ ไหลคล่องเลย
ค่ะ ขยับมาเป็นนม ก็ขึ้นมานิดหน่อย ประมาณ 3 เซนติพอยส์
ก็ยังถือว่าไม่หนืดมาก
แต่พอเริ่มเข้าสู่โซนของหวานนี่ตัวเลขกระโดดเลยนะคะ อย่างน้ำเชื่อมอาจจะไปถึง 5,000 เซนติพอยส์
ครับผม
น้ำผึ้งนี่10,000 เซนติพอยส์
ใช่ครับ หนืดขึ้นเยอะเลย
แล้วพวกซอสต่างๆล่ะคะ อย่างซอสมะเขือเทศ
ซอสมะเขือเทศนี่ก็ยิ่งหนืดไปอีกครับ อาจจะถึง 50,000 centipoise ได้เลย
50,000 โอ้โห แล้วมีอะไรหนืดกว่านั้นอีกไหมคะ
ก็อย่างพวกมัสตาร์ดก็อาจจะ 70,000 CPS หรือถ้าเป็น sour cream นี่อาจจะแตะแสน CPS ได้เลยครับ 100,000 CPS
โห หลักแสนเลยเหรอคะ คือค่ามันต่างกันเยอะมากตั้งแต่1ไปจนถึงแสนนี่แบบว่า
ครับผม เห็นช่วงกว้างขนาดนี้แล้วพอจะนึกภาพออกเลยใช่ไหมครับว่าทำไมในอุตสาหกรรมโดยเฉพาะอาหารเนี่ย การรู้ค่าความหนืดเป๊ะๆมันถึงสำคัญมาก
ค่ะ มันสำคัญยังไงอะคะ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะ
คือมันกระทบกับการออกแบบกระบวนการผลิตทั้งหมดเลยครับ ตั้งแต่จะเลือกเครื่องจักรยังไง จะขนส่งลำเลียงของเหลวพวกนี้ยังไง
อ๋อ อย่างเช่น
อย่างแรกเลยที่เห็นชัดๆ คือเรื่องปั๊มครับ ถ้าของเหลวมันหนืดมากๆเนี่ย จะใช้ปั๊มธรรมดาแบบที่ใช้กับน้ำเปล่าไม่ได้นะครับ มันต้องใช้ปั๊มที่แรงเยอะกว่า หรือบางทีต้องเป็นปั๊มคนละชนิดเลย ไม่งั้นมันดูดไม่ขึ้น หรือปั๊มอาจจะพังได้ง่าย
ค่ะ นึกภาพออกเลย
ๆ หรืออย่างเครื่องผสม เครื่องกวน ถ้าจะผสมของที่มันหนืดๆเข้าด้วยกันเนี่ย มอเตอร์ก็ต้องใช้กำลังสูงขึ้น ใบพัดก็ต้องออกแบบมาเฉพาะ ไม่งั้นมันก็ผสมกันไม่ทั่วถึง ไม่เป็นเนื้อเดียวกัน
อืม จริงด้วยค่ะ
อีกเรื่องก็คือการถ่ายเทความร้อนครับ ของเหลวที่หนืดมากเนี่ย มันจะนำความร้อนหรือถ่ายเทความร้อนได้ช้ากว่าของเหลวใส
หมายความว่าเวลาจะทำให้ร้อนหรือทำให้เย็นก็ต้องใช้เวลานานขึ้น
ๆ ใช่ครับ หรืออาจจะต้องออกแบบเครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนให้มันใหญ่ขึ้น หรือมีประสิทธิภาพสูงขึ้น เพื่อชดเชยตรงนี้ ดังนั้นการรู้ค่าความหนืดเนี่ย มันช่วยให้วิศวกรหรือคนออกแบบกระบวนการผลิต สามารถเลือกอุปกรณ์ได้ถูกต้องกำหนดเวลาในการผลิตได้เหมาะสม เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพตามต้องการ แล้วก็ประหยัดพลังงานด้วยครับ
ฟังดูแล้วความหนืดนี่ไม่ใช่แค่เรื่องข้นๆเหลวๆที่เราเห็นด้วยตาเปล่าเลยนะคะ แต่มันเป็นคุณสมบัติทางกายภาพที่สำคัญมากๆ มีผลกับการไหล การเปลี่ยนรูป แล้วก็เป็นหัวใจหลักในการออกแบบกระบวนการผลิตในอุตสาหกรรมเลย โดยเฉพาะอุตสาหกรรมอาหารนี่คือชัดเจนมาก
ถูกต้องเลยครับ มันเป็นตัวแปรสำคัญตัวหนึ่งเลยทีเดียว
ๆ ค่ะ ทีนี้พอเราเข้าใจเรื่องความหนืดในอาหารแล้ว ลองมองไปรอบๆตัวเราอีกนิด หรือมองให้ไกลออกไปหน่อยไหมคะ
คะ ยังไงคะ ลองนึกถึงของเหลวอื่น ๆ ที่มีความหนืดที่เราเจอในชีวิตประจำวันเหมือนกัน อย่างเช่น น้ำมันเครื่องในรถยนต์ หรือถ้าใกล้ตัวเรามาก ๆ เลยก็คือเลือดในร่างกายของเราเอง ความหนืดของสิ่งเหล่านี้แหละครับ มันส่งผลต่อการทำงานของระบบนั้น ๆ ยังไงบ้าง เช่น ความหนืดของน้ำมันเครื่อง มีผลต่อการปกป้องเครื่องยนต์ยังไง หรือความหนืดของเลือดส่งผลต่อระบบไหลเวียนโลหิตของเรายังไง
อืม น่าคิดต่อจริง ๆ ด้วยค่ะ
ครับผม เป็นคำถามที่ชวนให้เราไปค้นหาคำตอบ หรือสังเกตสิ่งรอบตัวกันต่อไปได้ครับ